ครับก็ขอสวัสดียามเช้าเช้าวันนี้นะครับนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ ให้ศึกษากันนะครับ สองเล่มนะครับ เรียกว่า มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ ความยาวสิบสองนิ้วและก็สิบสี่นิ้วครึ่งนะครับ เรามาดูกันเล่มนี้ก่อนนะครับเล่มใหญ่ๆนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับเล่มนี้นะครับ เพราะว่าความยาวสิบสี่นิ้วครึ่งนี่ก็ค่อนข้างจะไปทาง ควานช้างนะครับ นะครับ ถ้าควานช้างก็จะเล็กไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าพกพานะครับก็เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่นะครับนะครับ ท่านใดชอบก็ นะครับพิจารณานะครับ ด้ามเป็นกระดูกช้างนะครับ นี่นะครับด้ามเป็นกระดูกนะครับ กระดูกช้างนะครับแกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมอย่างนี้นะครับนะครับ แกะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ ดูครับลวดลาย การแกะนะครับ รูปหลวงพ่อเดิมทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับนะครับ เป็นกระดูกช้างนะครับทำมาจากกระดูกช้างนะครับนะครับ ก็ความเก่านั้นนะครับ นะครับก็มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับ กระดูกก็จะทนกว่าไม้อยู่แล้วครับนะครับ นี่นะครับสวยครับ สมบูรณ์นะครับ ส่วนปลายด้ามตรงนี้นะครับก็จะเป็นยันนโมพุทธายะนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับยันตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขาบใครต่างๆก็เข้าไปเกาะตามร่องนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบสี่นิ้วครึ่งนะครับนะครับ สวยครับ ดูเนื้อไม้นะครับนี่นะครับ เหี่ยวเหี่ยวยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับไม้นะครับ ตรงนี้นะครับจะ แหมนะครับ แล้วก็ ปลอกรัดกันมีดตรงนี้นะครับ จะเป็นโลหะ ผสมเงินนะครับ ซึ่งสนิมก็ไม่กินนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับทนทานนะครับแน่นอนนะครับ เพราะว่า สนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับสวยครับดูนะครับ ไม้ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มยุบเริ่มย่นนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ อายุนั้นนะครับนะครับเก้าสิบกว่าปีแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีดยุคต้นนะครับ นะครับ แหม นะครับ รัดฝักอย่างนี้นะครับเป็นโลหะ ผสมเงินนะครับนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับนะครับ ภายในก็เก่าแห้งสนิทนะครับนี่นะครับ สวยครับ นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับอยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไปไว้ติดบ้านสักเล่มหนึ่งนะครับไปบูชานะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำนะครับนะครับ แนะนำเล่มนี้นะครับนะครับ ไว้ติดบ้านนะครับป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับนะครับ แหมอย่างนี้นะครับเขาก็เจาะรูนะครับ ตีพับอย่างนี้นะครับแบบโบราณโบราณนะครับช่าง ต้นๆนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยครับ สมบูรณ์นะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับนะครับสิบสี่นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบก็เกือบเกือบเก้านิ้วนะครับแปดนิ้วครึ่งนี้นะครับนะครับ แปดนิ้วครึ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูลายนะครับนะครับ นี่นะครับ ลายนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะครับนี่นะครับ สวยครับมีจุดต้นๆนะครับฝีมือของช่างสอนนะครับตอกลายนะครับ นะครับนาคสวยงามนะครับ มะอะอุนะครับนี่นะครับตอกไว้นะครับ นี่นะครับ นะมะพะทะนะครับ ตอกไว้บนหลังนาคนะครับ บนตัวนาคอย่างนี้นะครับนะครับก็เรียกว่านะครับ เป็นคาถาพระมุข พระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตอกไว้นะครับ สวยงามนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับดูครับโอ้โหนะครับ ตอกสวยงามมากนะครับ เหล็กก็เหล็กเขียวๆคล้ำๆนวลๆนะครับนะครับเหล็ก มีอาถรรพ์นะครับเหล็กอาถรรพ์นะครับผสมหลายอย่างนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับนะครับก็เป็นยันนโมพุทธายะนะครับ ตอกไว้นะครับเป็นยันหลวงพ่อเดิมนะครับตอกไว้ประจำนะครับ ไม่ว่าจะพายันไม่ว่าจะ วัตถุมงคลอะไรต่างๆของหลวงพ่อนะครับจะตอกยันนะโมพุทธายะไว้นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ ปิดด้วยตัวอุนี่นะครับฝั่งนี้นะครับจะตอกคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับ ยาวเลยนะครับนะครับปิดด้วยตัวอุอย่างนี้นะครับ นี่ ดูเหล็กนะครับ ออกเขียวๆค้ำๆเลยนะครับนะครับ เหล็กอย่างดีนะครับสนิมไม่กินนะครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับแน่นเปี้ยนะครับไม่มี โยกไม่มีคลอนนะครับนี่นะครับ มีจุบต้นๆนะครับ นะครับจุบต้นนะครับ สวยงามนะครับทำมาจากกระดูกช้างนะครับด้ามนี้นะครับ ใหญ่เต็มมือนะครับกำพอดีเลยนะครับนะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับติดรถนะครับ นะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวและ ชีวิตของท่านนะครับนะครับ นี่นะครับครอบครัวก็จะอบอุ่นนะครับ หมายถึงนะครับนี่นะครับนาคเกี้ยวหรือว่านาคสมพงษ์นะครับ ทำให้ครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีอะไรอย่างนี้นะครับนะครับนี่นะครับนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะครับ นะครับ บนตัวนาคอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับคาถา นะครับพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับ นามะนะอะนะครับ นกนะกะ กอ น อะ นากะอังนะครับ สวยงามมากเลยครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ อุมิ นะครับ อุมิอะมิ มหิสุตังนะครับ สุนะพุทธังนะครับ สุอะนะอะนะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ ตอกไว้บนหลังนาค ตัวนาคนะครับ คาถาของหลวงพ่อตอกไว้นะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับฝั่งนี้ก็นะครับพระคาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับนี่นะครับ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธ อิปิอินะครับนี่นะครับ ดูเหล็กนะครับออกเขียวๆนวลๆค้ำๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับทรงมีดก็สวยนะครับ เหล็กก็ดีนะครับโอ้ครับพระคาถานะครับ ตอกปิดด้วยตัวอุอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับนี่เลยนะครับเก่าๆอย่างนี้นะครับบูชาไปแล้วสบายใจนะครับ นะครับ อายุถึงรุ่นนะครับหลวงพ่อปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเอาไปพึ่งพาพุทธคุณนะครับติดบ้านนะครับ เสริมเพิ่มบารมีนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับเล่มนี้ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับอายุนะครับเก้าสิบกว่าปีนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับเหี่ยวย่นยุบอย่างนี้นะครับแห้งสนิทนะครับนะครับ นี่ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับอลูมิเนียมสนิมก็ไม่กินนะครับอลูมิเนียมขาปินโตอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับความเก่านะครับ บีดยุบต้นๆนั้นจะไร้รูปแบบจะไร้ช่างนะครับ แล้วแต่นะครับช่างนี้ไม่ว่างก็ไปหาอีกช่างหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทำขึ้นมานะครับ นะครับ เอาแล้วก็มาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตอย่างนี้นะครับนะครับ ขอให้มีใบบูชานะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ แถวนั้นจะเป็นดงเป็นป่านะครับนะครับ มีเม็ดพอเดิมติดตัวนะครับ อบอุ่นใจนะครับเสริมเพิ่มบารมีนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับปลอดภัยนะครับ มีไว้ติดบ้านติดรถนะครับนะครับ เขาก็บูชากันมายาวนานนะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูภายในนะครับ แห้งเก่าสนิทนะครับ นะครับ นี่นะครับ วันนี้เอาของ ยุคต้นๆนะครับมาให้ชมกันนะครับนะครับ นี่นะครับ ดูครับลาดลาวลวดลายนะครับ สมัยเก่านะครับ นี่นะครับ รอยเซาะรอยตอกในร่องนี้นะครับนะครับเป็นคลื่นๆนะครับตอกด้วยมือนะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ น่าจะเป็นฝีมือของช่าง ไม่ช่างแม้นก็ช่างไข่นะครับนะครับ สองท่านนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ช่างก็ยุคเก่าๆนะครับนะครับ ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้เห็นฝีมือของท่านบ่อยนะครับนะครับ เพราะว่าท่านไม่ค่อยได้ ทำมีดนะครับ ให้ส่งกับหลวงพ่อ นะครับ ส่งบ้างนะครับ ถ้าผู้ใดมี ไปให้ท่านทำนะครับสั่งทำถึงถึงจะทำนะครับนะครับ ไม่เหมือนช่าง ฉิมช่างสอนนะครับอันนั้นเขาจะ ทำให้กับทางหลวงพ่อประจำนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูลายนะครับ แบบยุคต้นๆเลยนะครับดูเหล็กนะครับ นะครับ เหล็กผสมมวลสารหลายอย่างนะครับเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับสนิมไม่มีนะครับนะครับ การเข้าคลั่งก็ แน่นสนิทนะครับปิดด้วยนะครับอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับนะครับ สวยงามเลยนะครับ ทนทานนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ เช่าไปแล้วนะครับบูชาสบายใจนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับความยาวรวมด้ามสิบสองนิ้วนะครับ ใบเจ็ดนิ้วนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับท่านใดสนใจเล่มไหนก็โทรมานะครับนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันให้คำชี้แนะนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ